สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะ ผมอยู่กับนักเรียนช่าง กุ้งเมืองมหาชัย วันนี้เราจะมาเรียน ตัดผมชายนะครับ ชื่อรองทรงกลาง
กลางคุย
ทุยกลางนะครับ จุดที่เราจะต้องเริ่มขึ้นทรงนะครับ ด้วยหวีนะครับ เราจะดูที่อะไร ขมับใช่ไหมเนี่ยขมับของผมชายเป็นหลักใช่ไหมแม่
ขมับ ขมับ
กรอบทรงจะอยู่บริเวณจุดขมับนะวิ่
จุดขมับวิ่ง
งไปหาหลังใบหู
หลังใบหู
พอถึงหลังใบหูเราเลี้ยวลงนะ
แล้วลง
ถ้านับเป็นจุดก็คือจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งอยู่นี่ แล้วก็จุดที่สองอยู่
หลัง
บนใบหู
บนใบหู
ขวา
ขวา
จุดที่หนึ่งคือ
จอน
จรด้านขวา
ด้านขวา
จุดที่สามคือ หลังใบหู
บนหลังใบหูด้านขวา
เก่งมากครับ แล้วก็อะไรครับ ท้ายทอยใช่ไหมนะครับจุดที่อะไรครับ
ท้ายทอย ค่ะ จุดที่สี่
เก่งมากครับเอาเกียรตินิยมไปเลยดีกว่าเป็น B ไปเลย จุดที่อะไรครับจุดที่ห้า
หลัง ค่ะจะ
หลังใบหู
หูด้าน ซ้าย
โอ้เจ๋วมากถูกต้องครับ แล้วก็บนใบหูอะไร
ด้านซ้าย
จุดที่หก
หกค่ะ จุดที่เจ็ดคือจอน
แล้วก็ เจ็ดจุดสุดท้ายจรด้าน
ซ้าย
ซ้ายนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราที่เกียจจะจำใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้เจ็ดจุดมันเยอะไป
ค่ะมันเยอะไป
ให้เราจำแค่จุดที่หนึ่ง
จุดหนึ่งด้านขวา
หนึ่งฝั่งด้านขวาไปเลย
ค่ะหนึ่งด้านขวาสองด้า
ท้ายทอย
นหลังค่ะ
สอง จุดที่อะไร
ที่
สาม
สามคือ
ทั้งแถบเลยด้านซ้ายจบไหม
ด้านซ้าย ค่ะจบค่ะ
เราแม่จะเริ่มตัดจากจุดไหนไป ฝั่งไหนเอาเลือกเอาจะตัดฝั่งไหน
ฝั่งซ้าย
เอาไปลุยฝั่งซ้ายเลย เดี๋ยว ให้แม่ขึ้นทรง
ด้วยหวีเล็ก
ด้วยหวีเล็กนะครับถ้าแม่ขึ้นทรงด้วยหวีใหญ่เมื่อไรนะครับ ขอบทรงมันจะสูงทันทีเลย
เยอะ อ๋อ
ใช่ไหมแม่
ค่ะ
มันจะไม่ใช่รองทรงกลางเอาแม่ถอยมาก่อน
ค่ะ
ผมจะขึ้นทรงให้ดูก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ผมจะขึ้นทรงให้แม่ดูก่อนนะผมจะใช้นะครับเจ้าปัตเตอร์เลียน บับเบิ้ลเบนแบ็กบิททูนะครับ นะแม่ขมับอยู่นี่ใช่ไหมแม่
ค่ะ
แม่ก็ เอียงหวีไถมา รูปพัดใช่ไหม
ลูกพัดหนึ่งสองสามสี่
แม่
ค่ะ
แล้วก็อะไร
บนใบหู
แนบ
แนบ
ยก
ยกลอย
ลอย แล้วก็ไถไปเลย
แนบยกลอย
นะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันมีปีกก็ไล่ออก
ค่ะ
แล้วก็เกาแม่
อนาคต
กลางยังกลางยัง
กลาง
ตัวนี้ดำใช่ไหมขยี้ไปหน่อย
ที่หน่อย
ดีขึ้นไหม
ค่ะ
เอาต่อเลยครับจุดที่อะไร
จุดที่
จุดที่สองนะครับเนี่ยเห็นใต้ลายไหมเนี่ย
สองค่ะ
แม่ไถกลับขึ้นได้เลยแนบ
ใช่
ยกแล้วก็อะไร
ยก ลอย
ลอยอย่างเงี้ย
ค่ะ
กลางไหม
กลางค่ะ
ต่อเลยใช่ไหมเนี่ยใกล้ลายอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
แม่กระจวดเลย แนบ
ยก
ยกลอยท
ลอยี่
อยู่ลง
ค่ะ
เห็นใกล้ลายไหมเนี่ย
ค่ะ
ไถต่อไป ใช่ไหม
ค่ะ
ไปเรื่อย คุยระดับไหนตอบ
คือระดับกลางค่ะ
ตามใบหูใช่ไหมสไลด์ขึ้นไหมเนี่ย
ค่ะ สไลด์ขึ้นไป
สไลด์ขึ้นนะ
สไลด์ขึ้นไป
มันทุยอะไร
คือกลางคือกลาง
ตอบ
ตรงกลางคือกลาง
นะ แนบยกลอย
ตรง ลอยค่ะ
ที่ไปลง แนบยกลอย
ค่ะ ค่ะ
ที่ไปลง
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
ผมไถให้ดูครึ่งหนึ่งนะเหมือนที่ผมเรียนเมื่อ30 ปีที่แล้วอ่ะ ผมสอนแบบโบราณให้ดูเลย
แต่ว่าบอกผิดไปให้ไถข้างถูกด้วย
เอาต่อไปเลยแม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อย่านอกเรื่องแม่ลุยไปเลย ไปเลยจวดจวดไปเลยเต็มหน้าเลยแม่ เห็นใกล้ลายไหม ไถเท่าใกล้ลายใช่ไหมใกล้ลายแม่ต้องเล็งมานี่ แม่ แม่อย่างนี้ก่อนเดี๋ยว แม่รู้ใช่ไหมว่าความทุยมันอยู่นี่แม่
อยู่กลางเราต้องขึ้นไปเลย
ใช่ไหมแม่ เนี่ย ไถตรงนี้ก็ได้แม่ปักหมุดตรงนี้ก็ได้เห็นไหมกลางไปหูแม่
อ๋อ
ปักมาก็แม่กระจวดเลยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ยเรา mark ไว้ก่อนใช่ไหมเนี่ย เรา mark ความทุยไว้ใช่ไหมกลางใบหูใช่ไหมเนี่ย
อ๋อค่ะ
เสร็จแล้วแม่ค่อยสไลด์ขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้
ไม่เป็นไร
ไปเชื่อม โอเคไหม ทำไปเลยลุยไปเลย นั่นแหละ สไลด์ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเพิ่งแนบยกลอยแม่ เอามาเอามาเอามาเหินก่อน เหินก่อน นั่นแหละ ถึงนี่เลยแม่ถึงนี่เลย ถึงที่เรา mark ไว้นะเออนั่นแหละ ถึงที่เรา mark ไว้ นั่นแหละ เข้าใจมากขึ้นไหมวันนี้
ค่ะ
เรา mark ไว้เลยไถ mark ไว้เลยจวด ตรงกลางใบหูเลย แล้วเราค่อยมานอนหวีสไลด์แนบขึ้นไป
ง่ายดี
ง่ายไหม
ง่ายค่ะ
นั่นแหละเราอยากจะเอาความสูงของฐานทรงเท่าไหร่แม่ก็จวดตรงนั้นเลย จบเลย นั่นแหละ ไถไปเลย เออ เนี่ย ลวดไปเลย นั่นแหละ กรอบทรง ก่อน กรอบทรงมันจะวิ่งจากนี้มานะแม่มันจะวิ่งจาก center มาเนี่ยเดี๋ยวฟังก่อน กรอบทรงมันจะวิ่งจาก center มาเนี่ย วิ่งขึ้นไปเนี่ย เห็นไหมเนี่ยกรอบทรงอย่างเงี้ยขึ้นมานี่นะแม่
อื ม
เนี่ย แล้วก็วิ่งไปหาอะไรความหมับใช่ไหม
ก็มาอืม
นะ ก็แค่ขยับขึ้นไปนิดนึง เมื่อกี้เราซ้อมอะไร รองทรงต่ำทุยต่ำ ตอนนี้เราก็มาซ้อมอะไร รองทรงกลางทุยกลาง
ต้อง ค่ะ
มันไม่ต่ำไม่สูงมันจะอยู่กลางๆอ่ะแม่ตรงจุดขมับอ่ะแม่ จำตำแหน่งความกรอบทรงก็คืออะไรความทุยอยู่กลางใบหู ส่วนความสูงด้านข้างก็ไม่เกินอะไร ไม่เกินจุดขมับใช่ไหมแม่
จุดสมัครค่ะ
จำแค่นี้พอ ไม่ไปจำอะไรเยอะแยะปวดหัว นั่นเลยเอาให้แม่นๆถัดไป ดูด้วยแม่ดูด้านซ้ายด้วยด้านขวาด้วยว่าเราตัดสูงเท่ากันไหมความสูงของกรอบทรงอ่ะ แม่ต้องดูกระจกเรื่อยๆนะถาม กระจกวิเศษ ช่วยบอกข้าหน่อย ว่าข้างซ้ายหรือข้างขวามันสูงอ่ะ มันเท่ากันไหม ถามใจตัวเองดูถามดู ถ้าแม่ไม่ตรวจนะลูกค้าชี้เป้านะแม่แล้วเราจะเสียฟอร์มนะ ช่าง กุ้งข้างซ้ายผมว่ามันสูงไปนะ เอาแล้ว เอียงนะกล้องก็เอียงนะ เจ้ากระจกวิเศษ เราถอยมาก่อน เอา กรอบทรงมันอยู่นี่ใช่ไหมแม่เนี่ยกรอบทรงวิ่งมันขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้ก็ใช้อะไร ใช้ปลายหวีด้านหวีเล็กเดินขึ้นไปใช่ไหม เดินขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
เดินขึ้นไป เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปเรื่อยๆ มันสูง เห็นมันสูงมั้ยเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็วิ่งมันเนี่ย
นี่นะ
ไถไปเนี่ย ไถจากข้างหลังไปข้างหน้าได้เลย ไปหาอะไรไถไปหาอะไร หาขมับใช่ไหม
ด้าน หน้า
แล้วก็ถ่ายเป็นรูปเลยแม่
รูปพับ
รูปพัดใช่ไหม ถ้ามันบานก็เกาถ้าไม่เกาก็ รอยหวีขึ้นแล้วปาดออกรอยหวีแล้วปาดเลย เกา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 แอบดูกระจกไปด้วย เอาเกาเองดิดูเลย เกาเองไปเลย นั่นแหละเกาเลยเกา เกาเลย นั่นแหละดูกระจกแป๊บนึง ดูบ่อยๆดูเรื่อยๆ นั่นแหละ นั่นแหละแต่งให้สวย นั่นแหละ เอาไปใช้ตัวช่วยหน่อยตัวช่วยคืออะไร
ลอง
ฮะ
เอฟันค่ะ
ฟันรองเบอร์หนึ่งไปหามา มันเดี๋ยวเรามาขัดไถขยี้บริเวณเนี่ย ตีนผมใช่ไหมแม่รอบศีรษะเลยจวดๆเลย นั่นแหละ นั่นแหละ ตรงเนี้ยคำดำๆอยู่แม่ ตรงนี้ทำไมแม่ก็ตวัดตวัด ขยี้ขยี้นะไถซ้ำๆย้ำๆสองสามรอบนะ ใช่ไหม อย่าขุดเยอะ ถ้าขุดเยอะมันเป็นโพรงนะแม่เป็นหลุมนะแม่ ขุดนิดหน่อย ไปเลยเดี๋ยวนาน ตะแคงเข้าไปดีครับนั่นแหละ เอาปากเป่าออกเสร็จผมอ่ะ แล้วนึกถึงแปรงก็หาแปรงมาปัด ดูนี่ว่าปากเป่าลูกค้าจะอยู่ไหมหรือว่าจะหาย ถ้าปากหอมอาจจะอยู่นะลูกค้า ถ้าปากเหม็นหายอีก นั่นเนี่ย ดี ตัดตรงอะไรอยู่ตอนเนี้ย
รองทรงกลางทุยกลางค่ะ
เก่งมากเอาไป ตะแคงแม่พับหูไปข้างหน้าแล้วตะแคงอย่างนี้ ลงน้ำหนักไปที่มุมด้านขวาใช่ไหม ขยี้มา นั่นแหละ เอาไปรีบไป ด้านข้างนั่นแหละด้านข้างไม่ก็ตวัดนี้ก็ได้ เอาพับหูไปข้างหน้า ตวัดขึ้น นั่นแหละ ไปรีบไปรีบเดินไป นั่นแหละ ขยี้ตรงไหนตรงไหนตีนผมใช่ไหมเนี่ย ขยี้จากตีนผมขึ้นมาแค่นี้ก็พออย่าไปยุ่งตรงนี้นะ
อ๋อ
ตรงนี้เราขึ้นหวีได้สวยแล้วอย่าไปยุ่งเราใช้ตัวช่วยคือ
ค่ะ อ๋อ
ตีนผมอย่างเดียวใช่ไหมไอ้ทอยเอาไปเดินไป
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้ไวๆ จะอืดอาดยืดยาดเราไม่ใช่รถขายโอ่งนะ ขายไปเรื่อยล่องไปเรื่อยสมัยก่อนนะ เราต้องเดินอ้อมเก้าอี้ นั่นแหละตรงนี้ดำอยู่ไม่เอาใหม่ตวัดใหม่ดิ ตรงนี้มันยาวใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีอาจารย์
ขยี้ขยี้ขยี้ ตวัดเต็มหน้าเลย เนี่ย ขึ้นไปนิดนึง เดี๋ยว นั่นแหละเข้าใจนะแม่เรื่องแม่เข้าใจเรื่องกรอบทรง
ค่ะเข้าใจค่ะ ค่ะ
ความทุยกับกรอบทรงแค่นั้นนะแม่
ค่ะ ค่ะ
เน้นแม่เน้นตัดอะไรเน้นตัดแบบนวลกลืนเป็นธรรมชาติเยอะๆ
ค่ะดีค่ะ
เพราะแม่เป็นซาลอนไง
ค่ะ
ไม่ต้องไปเน้นไล่ฟงไล่เฟียดปวดหัว
ใช่
ตัดแค่นี้ก็ได้เงินแล้ว
ใช่ใช่ใช่ เห็นด้วย
สายตาไม่ดี
เห็นด้วยเก็บ
เราไม่ได้ซ้อมไปตัดแข่งขัน แต่ถ้าตัดได้ก็ตัดไปไล่เฟียดนะเข้าใจไหม
โอเค โอเคเข้าใจค่ะ
สวยงามไม่ถึง15 นาทีก็เสร็จแล้วตรงเนี้ย
สวยค่ะ ค่ะหล่อไหมเนี่ยหล่อนะ
สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 นะ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมนะครับกทมหาไม่ยากนะ อยากจะเรียนตัดผมนะครับกับช่างใหญ่ สอบถามรายละเอียดเข้ามา ตามช่องทางที่ช่างใหญ่วางไว้ให้นั่นคือ ใต้คลิปวิดีโอนี้จะมี ลิงก์นะครับแฟนเพจกำเนิดซาลอน นะครับและ Line แอด KSM นะมี at sign นำหน้า สายด่วน 0819856234 และ 062-548-3999 นะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาช่างใหญ่ คิดค่าเล่าเรียนนะครับ อย่างเดียวนะ อุปกรณ์การเรียนนักเรียนช่างซื้อเองนะครับแล้วก็นายแบบของหุ่นที่จ้างมานะครับ100 บาทต่อ1ชั่วโมงนะ บางทีก็อาจจะตัดมากกว่า200 บาทนะเตรียมไว้ 400-500นะสำหรับคนที่ขี้เกียจจะออกหน่วยมีเวลาน้อยอยากจะตัดเยอะๆเหมือนแม่กุ้งนะแม่กุ้งเขาไม่มีเวลาออกหน่วยนะเขาเปิดร้านแล้วนะครับอยู่ที่มหาชัยนะอยากจะไปตัดผมกับแม่กุ้งนะครับก็ ไปใช้บริการได้เลยนะครับ ชื่อร้านกฎชกร
กด กดชมนแฮคัท
กฎชมนเฮคัทนะ
เสียงไม่ช่างวัตถุ
ไปหาเอาอยู่ในตลาดมหาชัยใช่ไหมแม่
ค่ะ
โอเคสบายใจแม่ทรงนี้
ค่ะเข้าใจค่ะดีมาก
เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
เดี๋ยวเราจะซ้อมตัดรองทรงสูงต่อไป
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้ขอให้คุณแม่เดินทางกลับบ้านปลอดภัยตัดผมเก่งวันเก่งคืนเป็นไปตามธรรมชาตินะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ขอให้แม่ตั้งอกตั้งใจรับ วิชาความรู้ไปนะครับไม่เข้าใจหรือว่าติดปัญหาอะไรก็กลับมาสอบถาม
ดูจากวิดีโอ
จำไม่ได้ก็กลับไปดูคลิปนี้
ดูคลิปค่ะวิดีโอ
นะครับ จำหลักง่ายๆคืออะไรกรอบทรงไม่เกินจุดขมับ
ตอบส่วนหนึ่งเข้ามาค่ะ
ความทุยไม่เกินอะไร
กลางใบหู
เก่งมากวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย